1 2 3 action สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่บ้านสวน รอยจรัญ <laughs> แล้วค่ะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดอยุธยานั่นเองค่ะ พระนครศรีอยุธยา ตอนนี้เรามาอยุธยากันค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงสงกรานต์พอดีนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไปเที่ยวในทริปที่จะมีความเป็นสงกรานต์มากๆ ตรงไหนก็ไม่รู้ ก็คือเที่ยวคาเฟ่เหมือนเดิม แต่ในเทศกาลสงกรานต์ก็เลยเป็นสงกรานต์นั่นเองค่ะ ก็สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะคะทุกคน ก็ไปกินข้าวกันค่ะ อาหารมาแล้วนะคะ น่ากินมาก เป็นแบบว่าอาหารไทย กินกันค่ะ
น้องเดินใส่ตูดใส่หัว
รังแกสัตว์นะคะ ดูหน้าไว้นะคนแบบนี้ ไม่ถึงแสงไม่สวย
ตอนนี้นะคะเราออกมาจากร้านแรกแล้วค่ะ อาหารอร่อยมากเลยค่ะ เรากำลังจะไปต่อคาเฟ่ร้าน2นะคะ ชื่อว่าเทวาคาเฟ่ค่ะ ก็จะไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการทำอะไรที่น่าตื่นเต้นมากทุกคน ก็คือการไปใส่ชุดไทยถ่ายรูปที่วัด ซึ่งจริงๆอะเทรนด์นี้เขาฮิตมาประมาณ 18 ล้านปีแสงแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้มาอยุธยาสักที แล้วก็มาตอนนี้ก็มาทำได้ค่ะ ต้อนรับสงกรานต์ค่ะ ก็สามารถติดตามชมรูปได้ที่ IG ค่ะ <laughs> ขายของไว้ในตัว ก็คือรูปใน IG สวยมาก คนไปกด follow แล้วก็ไปไลค์ได้ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูได้ว่าคนนี้สวยจัง โอเคค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวมันวิ่งมาละ
อุ้ยน้องช้างเผือกแน่เลยงานสวยใช่
อาบน้ำให้ช้างอะพึ่ง อยากอาบน้ำให้ช้างหรือเปล่า
เพิ่งอยากให้ช้างอาบน้ำเพิ่งอยากให้ตาลอาบน้ำตอนนี้เรามาถึงคาเฟ่แล้วนะคะ แล้วก็คนเยอะมากมากจนแบบไม่มีที่ยืนในสังคม ไม่มีที่ยืนไม่มีที่นั่งไม่มีที่หายใจก็เลยตัดสินใจยอมแพ้แล้วออกมานะคะ ก็กำลังคิดว่าจะไปหาคาเฟ่อันใหม่ไม่ก็กลับโรงแรมนะคะ เพราะตอนนี้อากาศร้อนมากคิดว่านรก 39 องศา ตอนนี้เรามาเปลี่ยนร้านนะคะ ชื่อร้านว่า Sunny
Sunny Coffee and Juice
แล้วก็สีเดียวกับกิบเลยนะคะ
เบื้องหลังนะคะหนึ่งรูปใน IG ก็คือถ่ายไปแล้ว100รูป ถ่ายไปแล้ว100รูป ถ่ายไปแล้ว100รูป จะมีสักรูปไหมที่เป็นผู้ผ่านเข้ารอบในวันนี้
เมนูนี้อร่อยมากเลยนะคะ เป็นกาแฟแล้วก็ข้างบนเป็นแบบไอติมมะพร้าวแบบมันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อกำลังถ่ายรูปอยู่
สุดๆโอ้ยสุดๆไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่คือชุดของเราค่ะ
อลังการมากร่มก็แดง
แจ้ง
ฝั่งตรงข้ามก็คือ
นึกว่าหยุดไปในสมัยอโยธยา
ใช่ มีแต่คนแต่งตัวเหมือนกันนะคะเต็มไปหมดเลย สุดปัง น้องหวานเป็นพรีเซนเตอร์โรงเรียนระยองวิทยาคมนะคะน้ำเงินเหลือง
น้ำเงินเหลืองงามสง่านายกยองตึง
ตึงตึง โอ้ แม่นางตรงนั้นน่ะ
เพราะอย่างไร
เป็นอะไรบ้าง
หรือท่าน
นี่หญิงการะเกดนะคะ
เวอร์ชันยังไม่ได้ข้ามภพมา ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดชัยรัตนาราม
ผิด
ชัยวัฒนาราม วัฒนาราม ชัยวัฒนารามค่ะ คนมองกันทางวัดค่ะ เพราะว่าพูดชื่อวัดเขาผิด
สามรอบ
แต่ว่าก็สวยมากเลยค่ะ เป็นบรรยากาศเมืองเก่านะคะ แล้วก็เป็นพระราชวัง แล้วก็มีให้เช่าชุดไทยอย่างนี้นะคะ แล้วก็เช่าชุดไทยมาถ่ายรูปกันค่ะ
เออ หมุนตัวเจ้าหญิงหมุนตัวสองรอบ
มีร่มด้วยนะคะ
ไปจะพูดทำไมบ้าง
ก็ถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ
ซึ่งพอเดินเข้าวัดมารู้สึกเหมือน
ใช่รู้สึกเหมือนย้อนยุคเข้าไปอยู่ในอดีตนะคะ เพราะทุกคนแต่งตัวแบบนี้หมดเลย ก็เลยจะไม่เหงาแล้วก็ไม่เดียวดายแน่นอนค่ะ ทุกคนแบบว่าอลังการไม่ต้องอายนะคะ เวลามาที่นี่เต็มที่เลยค่ะ <laughs> อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ
ภายใต้อุณหภูมิ
48 องศาค่ะ <laughs> ได้กลิ่นหมูไหม้หนังกรอบเริ่มกรอบขึ้นมา
ได้กลิ่นหมูไหม
แต่ว่าพอช่วงเย็นก็จะมีลมนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้โดนแดดก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ แต่ร้อนค่ะ คนค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่ามีที่ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อ๋อ <laughs> ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ ก็เป็นห้องสไตล์มูจิน่ารักมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารชื่อ Good View นะคะ ก็มากินกุ้งแม่น้ำกันค่ะ ก็กุ้งตัวใหญ่มากนะคะ แต่ว่า ตัวใหญ่มากอะแบบ4ตัวโลนึงอะคือว่าตัวใหญ่มากแต่ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไง ก็มากินข้าวกันค่ะ เขามีดนตรีสดให้ด้วย แล้วก็ติดวิวแม่น้ำ
กุ้งใหญ่มากเลยค่ะ
นี่คือกุ้งนะคะ
พึ่งแหละ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระรามนะคะ ก็จากเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีเทศกาลสงกรานต์อยู่ตรงนี้ แต่เรามาแวะศาลหลักเมืองก่อนแป๊บหนึ่งน้ำผึ้ง off service ไปแล้วน้ำหวานเลย on service ต่อนะคะ เย้
เย้ โอ้สวยทีเดียว
Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้เช้าแล้วนะคะ เรามากินข้าวเอ้ยอาหารเช้ากันค่ะ แต่ว่าอาหารเช้าที่นี่นะคะ เขาจะให้เลือกเป็นเซตเซตว่าจะกินเซตไหนค่ะ แล้วก็เลือกไปทุกเซตเลยที่เขามี เพราะเรามี5คนพอดีแล้วเขามี5เซตนี่ค่ะไปกินกันค่ะ
เป็นแนวญี่ปุ่นนะคะ น้ำส้มให้ด้วยป่ะ
ข้าวต้มปลาแซลมอนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลกันแล้วนะคะ เราจะมาไหว้พระก่อนขับค่ะ วันนี้ก็ไม่มีแผนอะไรมากนอกจากไหว้พระ คาเฟ่แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็กลับบ้านได้ค่ะ
ต้องซื้อใส่ใหม่ด้วย
อ๋อใช่ซื้อของฝากสายไหมโรตีทำปิ่งได้ แล้วอากาศก็ร้อนมากเลยค่ะ
ตื่นยังคะ
แล้วก็ทุกคนจะไม่รู้แต่ว่าช่วงนี้น้ำผึ้งกำลังสอบอยู่นะคะ แต่ว่าน้ำผึ้งยังไม่ได้อ่านหนังสือเลย ไปค่ะ
เอาฟิตเข้าวัดดูของพี่หวานเป็นต้นนะคะนี่ค่ะ
เรียบร้อย
<laughs>
ตอนนี้นะคะ
ก็ข้างบนเป็นอุโบสถนะคะ สวยมาก
เพื่อนได้สูงว่าอากาศร้อนมากเราก็ teleport ไป
อ้าวเกดก็จะ teleport
teleport มาแล้วระหว่างทางก็อย่าตกหล่นก็พอค่ะเกียรติ
ขึ้นไปได้เอเลยนะ
หนูเอาสักบีก็พอ
เห็นคนใส่เสื้อคู่ข้างหน้าไหมคะ พยายามจะห่มผ้าซึ่งหวานก็เลยร้องเพลงว่า
ผมผ้าให้หน่อยนะ
<laughs>
ร้องต่อพี่ได้แล้วพี่ขอโทษนะ
นี่นะคะไปห่มผ้าค่ะ ห่มผ้านะคะมีสองไซส์นะคะ ไซส์เล็กกับไซส์
แล้วแบบผมก็สวดเพลงน้องพีพีไปนะ
กลาง <laughs> นี่นะคะ หวานช่วยน้องไหมน้อง
ขออยู่ที่น้อง
ค่ะการผูกสบายที่ถูกต้องคืออย่างนี้นะคะ แต่สบายของน้ำผึ้งนั้นอ่ะผึ้งไปโชว์เร็ว ผึ้งอยากให้ มีผ้าที่พี่ออกมา เหมือนผมสบาย
ตอนนี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันค่ะ ชื่อว่าร้านแม่ปานีนะคะ แนะนำมาจากเพื่อนที่เป็นคนอยุธยาแท้ๆ ก็จะรู้ว่าอร่อยหรือเปล่า แต่ว่าก็ดู local มากแล้วก็ดูดีอยู่ ถ้าไม่อร่อยก็เดี๋ยวด่าเพื่อนค่ะ
เป็นไง เย้ ร้านเยอะมาก
ตอนนี้เรามาคาเฟ่ชื่อดังที่ทุกคนถามใครถามใครว่าคาเฟ่อยุธยาที่ไหนก็คือที่นี่นะคะ The Summer นั่นเองก็คือบรรยากาศก็เป็นขาวๆมินิมอลมินิมอลแล้วก็มีขนมให้เลือกเยอะค่ะ
ข้างในมีเตียง มีกาแฟแบบมีหลายหลักเม็ดอะไรเงี้ย
ก็ แดดร้อนมากค่ะ นี่คือขนมนะคะ อันนี้น่ารักมาก เป็นอยุธยา coffee ก็จะเป็นโรตีสายไหมข้างบน แล้วก็lemon tart แล้วก็ลิ้นจี่ something แล้วก็
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต signature ใช่
signature
ใช่นี่เป็นลิ้นจี่โรสค่ะ
ค่ะ
เย่แล้วก็ร้านนี้นะคะ นี่
พิเศษสุดๆคือร้าน
เขาดัง
original ของ
ใช่ เขาดัง
ก็เลยสอย
เม็ดกาแฟ ก็เลยซื้อมาเลย
เม็ดกาแฟมาสองอันนะครับ
ไม่ต้องนอนกันเลยค่ะ
ก็คือมาถึงร้านโรตีสายไหมอยุธยาของแท้มิชลินสตาร์นะคะ เห็นคน
รถติดแบบว่า
แล้วก็รถติด
สุดยอด อันนี้คือซื้อไปกินเอง
ซื้อไปถมที่ค่ะ
ข้างหลังคือ
กองใส่ไหมที่ซื้อมา
รวมกันกว่า10 โล
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ คุ้มไหมคะ แป้งมันร้อนมากอะตอนที่มา
แล้วมันเหนียวนุ่ม
แต่ต้องกินสองสี เพราะสีไหนอร่อยกว่ากัน เป็นไงบ้างคะน้ำหวาน
เหนียวนุ่ม
หอมใบเตยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จากวันช่วงนี้เราจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วเราก็จะให้น้องเพื่อนอ่านหนังสือสอบ ก็
แบตเตอรี่ตอนนี้น้ำผึ้งเหลือ
เอาเป็นว่าขอบคุณที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรานะคะสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
สงกรานต์
อวยพรให้น้ำผึ้งสอบผ่านด้วยนะคะ
น้ำผึ้งพิมพ์ 99 ให้น้ำผึ้งสอบผ่านนะคะ 99 สาธุ 99นะคะ
99 สาธุให้น้ำผึ้งสอบผ่าน
อย่าลืมกด
ไอ้กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ติดตามรูปได้ที่ฝากอีกรอบ
HAYPHANI ค่ะ
เย้